แล้วครับก็สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องชาว YouTube นะครับผม ก็มาพบกับผมนะครับช่อง YouTube นะครับคิงผักกางมุ้ง แล้วก็สวัสดีไปยังแฟนเพจครับแฟนเพจ Facebook อยู่ในรู้จักยาวครับเดียสวัสดีครับบายคิงผักกางมุ้ง บายคลิปนี้ก็ปารับชมกันพี่น้อง แทรกเตอร์ D50A ครับ เจออันยากพี่น้องเจอความท้าทายครับ กับมาล้มไม้ยางพารา เจอของใหญ่ครับพี่น้องล้มในห้วยครับแปลงนี้ ตอนนี้ก็เรามาช้าไปพี่น้องใกล้จะหมดแปลงแล้ว แต่ว่า อ่า ไม้นี่เหลือต้นใหญ่พี่น้องริมแดนดูครับนี่ครับสองต้นนี้ด้วยนะครับ นี่ครับ ดูกิ่งพี่น้อง ใหญ่มากครับ แล้วก็อีกสามต้นครับ ตรงโน้น ตอนนี้ก็กำลัง clearing อยู่ครับ clearing ลมนะครับ กับบริษัทสีพุทธนะวันนี้ เอาละครับ เราไปลองเริ่มเกี่ยวแล้วครับ โอ้ ย เนี่ยครับเกี่ยวริมแดนครับต้นใหญ่ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราดูห่างๆก่อนพี่น้อง โอ้ ระวังนะต้นนี้ระวัง ไปลุ้นเลยน้องนาทีระทึกนะครับไม้ใหญ่ด้วยนะครับ คือไม้ริมแดนแบบนี้เราว่าจะเข้าไปตายใกล้ๆครับแต่ว่าอันตรายเกินนะพี่น้องพื้นที่มีจำกัด เนี่ยครับสรุปคือต้องโค่นครับพี่น้อง เพราะว่า ฝั่งโน้นเป็นสายน้ำครับ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ว้าว เอาละครับนี่ครับปลาขึ้นมาจากห้วยพี่น้อง ปลาขึ้นมาทางต้นนะครับตัดโคนมานะครับ เนี่ยครับกิ้วมาเลยครับ โคนครับเมื่อกี้ เนี่ยเก็บเป็นแดนพี่น้อง ถือว่าเป็นงานเก็บริมแดนนะครับยากที่สุด สำหรับแทรกเตอร์ครับเสียตัวนี้ครับ เรียบอ่านยากพี่น้อง เก็บริมแดนครับหักไม้ใหญ่ๆนะครับ เนี่ยน่าน่าจะเอาไปทำหมอนนะพี่น้อง เกี่ยวต้นใหญ่ครับเดี๋ยวจะเกี่ยวต้นโน้นครับ ใหญ่พี่น้องใหญ่ เนี่ยต้องทำหมอนครับ เพราะไม้มันใหญ่นะครับ แม่ลุ้นระทึกพี่น้องงานนี้ ใหญ่กว่าของไวครับ โอ้ โอ้โห โอ้ มาเยอะเลย โอ้โห มาเยอะเลยมาเยอะเลย ไอ้ยา อืม มีต้นยางมาแล้วพี่น้อง เนี่ยเป่ามันติดต้นยางพี่น้องปล่อยไม่ได้ครับ เรียบร้อย เอาไว้ดีครับเอาไว้ดีอันนี้